ขอบคุณมาร์คที่ได้ช่วยดูแลพวกเรานะแล้วก็ สู้ให้เต็มที่ครับ ถ้าถามถึงความมุ่งหวัง เป็นการแข่งที่บ้านเรา คนเขาก็รู้อ่ะ
อยากได้เหรียญทองครับพวกผมก็เช่นกันครับในการฝึกซ้อมก็ค่อนข้างที่จะมี passion มีความกระตือรือร้น แล้วก็มีความทุ่มเทในเพื่อทีมของทีมชาติไทยค่อนข้างที่จะสูงมากเลยครับ
พูดถึงคู่แข่งเลยครับ
ก็ คู่แข่งของเราก็มีทีมชายเกือบทุกทีมครับ ก็มีฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เวียดนามครับที่แบบ ค่อนข้างที่จะสูสีกันในเกม ก็ส่วนมากก็จะมี เรื่องข้อผิดพลาดมากกว่าครับในแต่ละเกมที่เราเจอกันของคู่แข่งครับ ใครผิดพลาดน้อยสุดคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะครับ
กับเกมแรกครับ
เกมแรกครับเจออะไรนะครับ <laughs> เกมแรกเจออะไรวะ มา มาเลไม่ได้มา สิงคโปร์หรือเปล่าครับ ก็เกมของสิงคโปร์ ก็ไม่ค่อนข้างที่จะ งานไม่ยากครับก็ไม่อยากจะ ประมาทในการแข่งขันในแต่ละแมตช์ครับก็อยากจะทำเต็มที่เพื่อให้ แฟนคลับหรือว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้เชียร์ได้สนุกกับเกมในวันนั้นครับผม
พูดถึงเป้าหมายนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราไร้เหรียญรางวัลซีเกมมารอบนี้ มองไงครับ
ก็ปีนี้ก็ ผมเป็นตัวแทนของนักกีฬาของทีมชาติครับก็อยากทุกคนก็คืออยากจะได้เหรียญทองแล้วก็พาทีมชาติไทยขึ้นโพเดียมให้ได้ครับผม
พี่ครับพูดถึงว่าในครั้งนี้มันเป็นแข่งขันที่ไทยมันมีความกดดันเพิ่มมากขึ้นไหมมันเป็นผลดีต่อเราอย่างไรได้บ้างครับ
ผมคิดว่ามันส่วนมากน่าจะเป็นผลดีมากกว่าครับเพราะเล่นในบ้านเพราะกองเชียร์เราก็ค่อนข้างที่จะ เชียร์พวกเราเยอะหรือในการแข่งขันชิงแชมป์โลกล่าสุดก็เชียร์ทีมหญิงก็ค่อนข้างที่จะสนุกครับผมมันทำให้นักกีฬามี กำลังใจมากขึ้นแล้วก็ relax หรือว่าสร้างความ ได้เปรียบของเจ้าบ้านได้มากขึ้นครับผม
คิดว่าจะโดนแฟนคลับแซวว่าตีมือแตกอีกไหมครับพี่
<laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ครับแล้วแต่ โค้ชจะให้ ลงก่อนหรือว่าลงที่หลังเนี่ยครับก็เต็มที่ทุกครั้งครับที่ได้ลงสนามครับผม
แล้วมือซ้ายพี่เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับเหลือแค่ <laughs> มันเอ็นฉีกแล้วก็ต้องถ้าจะให้มันหายจริงๆก็ต้องผ่าตัดครับแล้วก็อันนี้แต่มันคงผ่าไม่ได้ครับก็ support ไปเอาผ้าพันเทปเล่นไปก่อนครับพอจบ4เกมแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงครับผม
ครับ
ถือว่าเป็นวันที่ทีม ครบสมบูรณ์นะครับ นักกีฬาทุกคนกลับมาโดยเฉพาะทีมหญิงนะครับ ในส่วนของทีมชายเนี่ยก็ ตอนนี้นักกีฬาที่เจ็บก็ครบถ้วนสมบูรณ์ 100% หมดทุกคนแล้วก็สบายใจไปได้นะครับ ก็คิดว่าเราส่วนทีมชายเนี่ยเราก็หวังว่าจะได้เข้าชิง แล้วก็ เราก็หวังลึกๆว่าเราก็มีโอกาสที่จะได้ชนะเลิศ เพราะว่าก็บอกว่า โอกาสชนะเลิศนอกจากเป็นแชมป์ซีเกมแล้วก็เป็นโอกาสโควต้าของ ทาง อาเซียนเราที่ได้ไป ชิงแชมป์เอเชียด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดว่าทีมชายก็มีความมุ่งมั่นถามจากโค้ชปาร์คก็บอกว่าทุกคนก็ มุ่งมั่นตั้งใจกันดีนะครับ ก็คิดว่าไม่น่าก็คงจะเต็มที่นะครับ ในส่วนของทีมหญิงวันนี้ก็ถือเป็น เป็นโอกาสดีที่มากันครบหมดนะครับจากต่างประเทศก็กลับมาทั้งยุโรปอเมริกาและก็เอเชียเรานะครับก็กลับมาทุกคนก็ได้สอบถามแล้วก็ทุกคนก็ สมบูรณ์ดีนะครับไม่มีใคร บาดเจ็บก็เล็กๆน้อยๆนะครับก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับทีมหญิงเราก็คงยังยืนยันนะครับว่าเราต้องรักษาแชมป์ให้ได้นะครับรักษาความเป็นแชมป์ให้ได้ยาวต่อเนื่องไปนะครับในส่วนของทีมหญิงนะครับในส่วนของการเตรียมการต่างๆในขณะนี้ในส่วนของทั่วๆไปก็ ทางทีมก็ จากคุยกับโค้ชออสก็ทุกคนก็สนุกกับการซ้อมแล้วก็มีความสุขที่ได้กลับมารวมทีมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเฉพาะทีมหญิงนะครับอันนี้ก็คงเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับคงจะเห็นบรรยากาศอยู่แล้วนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีทุกคนก็มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีความรู้สึกมีความสุขนะครับที่ได้ ร่วมกันซ้อมกันในครั้งนี้นะครับก็ยืนยันครับว่าเราจะทำให้เต็มที่นะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้เพื่อศักดิ์ศรีของ อาเซียนเรานะครับก็จะทำให้เต็มที่ ในส่วนของผู้ชายเราก็เสียดายนะครับที่ทางกัมพูชาไม่ส่งทีมเข้ามาร่วมการแข่งขันนะครับก็ทำให้เราขาด ทีมชายไปนะครับก็ต้องมาปรับโปรแกรมการแข่งขันกันใหม่ก็คง ก็เป็นเรื่องของเป็นสิทธินะครับของ กัมพูชาเขาที่เขาจะ เข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมนะครับเราก็คงไปก้าวล่วงไม่ได้แต่เมื่อเขาไม่มาเราก็คงต้องปรับโปรแกรมการแข่งขันกันใหม่สำหรับทีมชายนะครับแต่ว่าในสายก็ยังยืนยันเป็น2สายเหมือนเดิมนะครับ ก็ ขอเชิญแฟนกีฬาวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับได้เข้ามาให้กำลังใจนะครับทั้งทีมชายและทีมหญิงและรวมตลอดทั้งท่านที่อยู่ทางพัทยาหรือท่านที่สนใจกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดก็ไปเชียร์กันได้ที่ พัทยานะครับแข่งขันกันที่นู่นนะครับที่พัทยาครับ
นายกครับ ทีมชายไม่มีกัมพูชาเนี่ย จะไปถึงเหรียญทองได้ไหมครับ
ก็เราก็หวังครับเราก็หวังเข้าชิงแล้วก็เราก็หวังเหรียญทองนะครับเพราะว่าทีมชายเราก็เคยก็ถือว่า เราก็มีโอกาสนะครับเราเคยได้แชมป์ซีวีลีกมานะครับก็เราเคยได้ทำชื่อเสียงให้ดีมาแล้วก็ตอนนี้นักกีฬาเราที่บาดเจ็บซึ่งเป็นตัวหลักก็กลับมาสมบูรณ์เต็มที่แล้วนะครับอย่างเช่นฮัมเนี่ยก็กลับมาสมบูรณ์เต็มที่แล้วเราก็คิดว่าก็ทีมเราก็น่าจะดีขึ้นนะครับจากซีวีลีกที่ผ่านมาก็เราก็บอกทางหน้าบอกว่าทุกคนก็ เต็มที่นะครับแล้วก็หวังว่าเราจะได้แชมป์เช่นเดียวกับทีมหญิงนะครับในส่วนตรงแชมป์ตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่เรียนไปว่ามันมีโอกาสนอกจากเป็นแชมป์ซีเกมก็ยังได้เป็นตัวแทนของอาเซียนไปร่วมการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะครับเพราะปีนี้ชิงแชมป์เอเชียเขาไม่ได้ให้สิทธิ์ทุกประเทศนะครับเขาร่วมการแข่งขันเขาจะเอาแชมป์โซนซึ่งเราเอาเรื่องแชมป์ซีเกมเนี่ยครับไปเป็นโควต้าของอาเซียนเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย